นะฮะ คิดว่าน้องๆที่พัทยาได้พูดภาษาอังกฤษได้ฉะฉานกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณมีหน้าที่คุณมีตำแหน่งแล้ว คุณทำหน้าที่ได้เหมาะสมแค่ไหน นะฮะ คนเราเนี่ยนะฮะจะทำอะไรก็ช่างแต่ต้องรู้หน้าที่ตัวเองต้องรู้ว่าจุดยืนของตัวเองคืออะไร และสิ่งสำคัญสุดคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นคณะรัฐบาลแล้วทำไมคุณจะต้องทำแค่ว่านี่คือผลประโยชน์ของ กลุ่มพวกพ้องของพวกคุณเองเท่านั้น คุณไม่เคยคิดถึงประเทศ คุณไม่เคยคิดถึง ชาวนาพี่น้องชาวไร่ชาวสวนชาวนาที่เขาอดทุกข์ได้ยากไม่มีเงิน หัดเอาใบประทวนของคุณไปต้มกินสักมื้อหนึ่งสิจะรู้จักไหม ว่ามันอร่อยแค่ไหนชาวนาเขาชอกช้ำแค่ไหนพระแม่ศพพระแม่โพศพ ที่คุณกินอยู่ทุกวันนี้ คุณยังกลืนลงอีกเหรอ และบอกให้ทุกท่านนิดนึงนะฮะปัจจุบันเนี่ยที่เมืองนอกนะฮะ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆโดยเฉพาะร้านจีนร้านไทยเนี่ย นะฮะพวกเราคนไทยเราขาดไม่ได้ก็คือต้องกินข้าว นะฮะ สิ่งที่เราไปเห็นก็คือปัจจุบันเนี่ยข้าวไทยจะน้อยลง จะมีข้าวเขมรเข้ามาขาย ข้าวเวียดนามเข้ามาตี ข้าวหอมมะลิลาวเข้ามาอัดเพิ่ม ข้าวหอมมะลิไทยตอนนี้นะฮะแทบจะไม่มีขายแล้วนะคะถ้ามีก็คือ แพงกว่าข้าวประเทศอื่นๆประมาณ3ยูโรค่ะ3 4 12ก็คือ120บาท นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยนะฮะถึงแม้จะอยู่ไกลนะฮะแต่ว่ายังไงคือเลือดมันข้นกว่าน้ำ นะฮะสายเลือดความเป็นไทยเรายังมีอยู่เต็มร้อยดิฉันถึงแม้จะไปอยู่ต่างประเทศมา24ปีกว่า ลิ้นกระดก พูดไทยได้ชัด แต่ภาษาอังกฤษฉันด่าฝรั่งได้เป็นชุดๆละกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา จะไม่เคยลืมนะฮะแผ่นดินแม่ของเรา ประเทศที่ให้ ความร่มเย็นกับเรานะฮะญาติพี่น้องเราอยู่ตรงนี้และสิ่งสำคัญสุดที่เราต้องการที่ จะร่วมนะฮะชุมนุมกับลุงกำนันเนี่ยในวันพรุ่งนี้เกือบทุกประเทศเนี่ยเหตุผลก็คือว่า เราต้องการจะกำจัด ระบบ ทุนสามัญนิยมทักษิณ เราต้องการจะขับไล่นางยิ่งลักษณ์ออกไปเพราะอีนี่อยู่ไปก็ไลฟ์บอย นะฮะคือไม่มีประโยชน์เลย นะฮะนางไม่มีประโยชน์จริงๆคิดง่ายๆ2 ปีที่นางเป็นนายก นางเดินทางมามากกว่า40กว่าครั้ง50กว่าครั้ง นะฮะจะ short trip long trip ค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เธอ ทำเนี่ยก็คือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคน นางถลุงเละ สุดท้ายที่ไปหน้าแตกที่ อิตาลีก่อนที่นางจะไปเซ็นสัญญาซื้ออพาร์ตเมนต์ที่มอนเตเนโกรเนี่ยพี่น้องทราบไหมคะ เธอเหมาเครื่องบินของสายการบินไทยเหมาลำพร้อมขี้ข้าบริวาร81คน เฉพาะค่าเหมาเครื่องบินอย่างเดียว20 ล้านบาทค่ะ ไม่รวมค่าใช้จ่ายโรงแรมไม่ใช่5ดาวนะคะ6ดาวนะคะอาหารมื้อหนึ่งไม่ใช่แค่200,000เป็นล้านค่ะพี่น้อง แล้วเธออะไรเอาอะไรมาแจ้งแถลงไขให้พี่น้องทุกคนทราบ ตามทีวีช่องต่างๆช่องหมีแพนด้าช่องอะไรเคยกล่าวไหมฮะ ว่าเธอไปติดต่อเจ้าหน้าที่ รัฐบาลประเทศไหนมามั่งไม่มี เงียบเฉย แต่งตัวสวยไปโพสต์รูปออกอินสตาแกรมนะฮะใส่ Facebook ของเธอไปจับกล้วยที่อิตาลี สงสัยอยากได้ของอิตาลีมั้ง นะฮะของไทยคงเบื่อแล้วล่ะ นะฮะ แล้วก็ไปพูดผิด นี่คือสมองเธอน้อยไงฮะสมองเธอฝ่อ นะฮะ ปัญญาคนนะฮะแต่สมองน้อยกว่าควาย นะฮะอันนี้คือสิ่งที่นะฮะไม่ว่าทุกท่านที่นี่หรือคนไทยนะฮะโดยเฉพาะ ผู้หญิงที่ไปแต่งงานกับฝรั่ง เราจะอาย คือตอนแรกเราปลื้มนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยกปปสในยุโรปแต่ก่อนมีคนเสื้อแดงเยอะบอกตรง คนเสื้อแดงเยอะ เพราะปลื้มกับทักษิณ พ่อแม่บอกว่าอุ้ยได้เงินทักษิณมันดี แต่พอหลังๆเข้าพออียิ่งลักษณ์ขึ้นมา โอ้อีนี่ตบหน้าแบบว่าฉาดสองฉาด ปี๊บคุมหัวเอาไม่อยู่ค่ะ เพราะเธอพูดผิด โอบามามาก็ดัดจริตทำตาละไม้ ละไม้คล้ายชิดอยากจะ คืนนี้เจอกันที่ไหนจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ นะฮะมันส่อถึงสกุลรุนชาติของตัวเขาเอง นะฮะความเป็นกุลสตรีไทยคุณอยู่ตรงไหน นะฮะทุกอย่างจะต้องมีโพยหมด ถ้าไม่มีโพยเธอก็หลุดถึงแม้จะอ่านโพยเธอก็ยังอ่านผิด ประเทศก็ยังอ่านผิด อำเภอก็ยังอ่านผิดขนอม คอนกรีดนะฮะจังหวัดหาดใหญ่ พูดไปนั่นน่ะมันไร้สาระคือเป็นนายกเนี่ยถ้าไม่มีศักยภาพในการทำงานถ้าไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าตำแหน่งหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคืออะไร ไปสมัครอบต.ดีกว่าฮะ นะฮะชาวบ้านเขาอาจจะชื่นชมแต่นิดหน่อย นะฮะพวกอบต.อบจ.เนี่ยจะดีกว่า นะฮะนายกอบต.เนี่ย จะเหมาะสมกับหน้าที่ของเธอมากกว่าแต่ว่าคำว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะร่วมนะฮะชุมนุมกับลุงกำนันในวันพรุ่งนี้แต่เวลาจะต่างกัน6ชั่วโมง และที่อเมริกาต่างกัน12ชั่วโมงแต่ยังไงเรา go ahead ไปแล้วนะฮะคือเราจะต่อสู้ด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกพรุ่งนี้เราจะเดินพร้อม ไม่พร้อมกันนะฮะคือตามแต่ที่เราได้รับอนุญาตจากเทศมนตรีของเมืองนั้นๆ เราต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องขออนุญาตตำรวจด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายที่จะอยากบอกพี่น้องอย่าท้อถอยอย่ายอมแพ้และสิ่งที่เราต้องการสิ่งเดียวกันก็คือเอาอีนางยิ่งลักษณ์ออกไป get out นะฮะขอบคุณมากค่ะนะฮะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ Thank you three times
นะโมนะโมนะโมค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับปรบมือให้กับกปปสเนเธอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณนะครับ